เอาเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ice homer gaming นะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับผมเป็น EP แรกของผมนะครับโอเคนะครับจังหวะนี้ผมมีออร่าอยู่ประมาณ 1,110 นะครับตอนนี้ผมอยากได้ชุดนะครับเป็นชุดที่มาใหม่แล้วก็สวยมากๆเลยนะครับผมแต่ส่วนตัวนะครับผมชอบเดวิดผมว่าจะมาซื้อเดวิดนะครับเพราะว่ามีเซอร่าอยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่านะครับก็ลองเอาเดวิด เป็นชุด ตัวใหม่อ่ะคือชุดเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยคือสวยมากๆเลยนะแบบเห็นกล้ามขานี่โอ้โห อย่างเท่ แต่ว่าผมอยากได้เดวิดนะอันนี้คือผมแบบเล็งเดวิดไปละ แต่ว่าเดไวท์เนี่ยก็อยากได้เหมือนกันนะเดไวท์เนี่ยสวยมาก แต่ว่าไม่มีตังค์นะครับผมเลยเอาเดวิดมาเล่นดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าเดวิดเด่นสุดแล้วแหละ โอเคผมจะซื้อเดวิดเลยแล้วกันนะครับผมเนาะเป็นชุดตัวนี้นะครับทั้งเซตเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากลด 10% นะครับซื้อเลยนะครับ เยี่ยมเรียบร้อยเหลือ30 <laughs> โอเคครับผมจะใช้เดวิดในการเล่นจุกวันนี้นะครับผมมา โอเคนะผม perk ที่ผมเอาไปก็มีอยู่ดังนี้นะครับ มี perk อยู่ดังนี้เลยนะครับผมมีแทงหลังมีตายยากนะครับผมมีใจแกร่งนะครับ เวลาเราเจ็บเราฆาตกรจะไม่ได้ยินเสียงนะครับผมแล้วก็การดูแลตัวเองแล้วก็เป็นไอเทมที่ผมจะเอาไป นะครับก็คือง่ายๆเลยนะ ผมเอาไอเทม ถ้าเอาไอเทมไปเอา นะครับผมการที่เราเล่นคนเดียวนะครับผม perk ตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือถ้าเราโดนแขวนเพื่อนๆสามารถมองเห็นฆาตกรแล้วก็เห็นเราเห็นเพื่อนๆเราทุกคนนะครับ
A few moments later.
โอเคนะครับผมมาดูชุดนะครับโอ้โหสวยมากเลย โอเคมันเหมือนแบบ เราไปทะเลใช่ไหมอารมณ์เหมือนเราไปทะเลแล้วแบบ คนที่ช่วยคนกำลังจมน้ำอ่ะผู้กู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเท่เกิน นะครับผมก็มาให้น้องๆได้ดูรีวิวนะครับผม นี่นะฮะมีเจาะหูมีแว่นตา นะครับแล้วก็มี การแบบคลุมผ้าด้วยนะครับ มีแบบ ฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็ตัวใหญ่มากเลยเหมือนเขาเจาะหูเหมือนกันเลย เฮ้ย มาดูการวิ่งนะครับ โหกล้ามท้อง กล้ามขาแบบโคตรใหญ่อะ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนล้มนะครับเพื่อนน่าจะแบบจอดำอยู่นะ แต่รองเท้านี่โอเคอยู่นะ โอเคผมไปช่วยเพื่อนก่อน นี่คือวิธีการวิ่งนะครับ ดิ้นดิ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  ดิ้นดิวิ่งดิเอ ดิ้นดิอ๋อไม่ดิ้นนะดิ้นดิ ถ้าดิ้นก็หลุดอ่ะถ้าดิ้นก็หลุดอ่ะ เออ เนี่ยให้มันไล่ผมมาเนี่ยอยากเจอเหมือนกันนะเนี่ยผมจะหลอกให้มันลงหลุมเอ้าไปทำอะไรตรงนั้นนั่นน่ะ มาดิ มาดิ มาดิมาดิ เห็นอยู่นะทำอะไรอ่ะ วู้ฮู้ วิ่งดิครับ รออะไรล่ะครับ save ให้ save ให้ save ให้ เออตามมาดิ เอา อ่ะ ผมรู้สึกว่าฆาตกรมันเดินเร็วกว่า <laughs> สื่อนะ ทุกวันนี้ เฮ้ย เชี่ยหมอยโคตรเร็วเลย หาเพื่อนก่อน เวลาเจ็บแบบ เดินอย่างเงี้ย โอเคอยู่นะครับตัวนี้ แต่ผมยังไม่ได้เปิดอัลตร้าดูนะว่าภาพมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าผมมาให้ดูชุดนะครับมันถือว่าโอเคก็ถือว่าสวยอะ เวลาวิ่งเห็นไหม ไล่ผมยัง ไล่ผมไหม ไล่ไหมไล่ไหม โอเคไล่เพื่อน มันไม่ไล่ผมนะครับ เดี๋ยวผมไม่เล่นแล้วนะครับผมก็น้องๆก็ดูเอานะครับผม ดูชุดเอานะเวลาผมวิ่งอะไรอย่างเงี้ย มารีวิวแค่นั้นนะเดี๋ยวผมตั้งใจเล่นก่อน มันเห่อชุดใหม่อ่ะตอนเนี้ย โอเค ผมเล่นจริงละ ขอไป ช่วยเพื่อนแบบสไตล์ Ice Homer ก่อน ผมว่าน่าดูทรงแล้วน่าจะรอดทุกคนนะถ้าช่วยกันปั่นอะ ไป มาดิ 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 ไม่ไล่อ่ะมันไล่คนเจ็บอ่ะ ฮิว มันเจอแล้วก็วิ่งดิเอ พับไม้เออ เยียนก่อน เอา <laughs> อะไรของมึงอะ What the กูจะเกรียนคนเดียวแล้ว <laughs> กูเกรียนคนเดียวแล้วโอ้ย skill ไม่ถึงแม่งเสือกมาเกรียน โดนตีไปดิ โดนตีไปดิ อะไรของมันวะเมื่อกี้ ตาย ตายอย่างอนาถโอเคไปช่วยเพื่อนก่อน เรียบร้อยเพื่อนเรา โอ้ย โอ้โหมีพลาสเตอร์ติดตรงหน้าด้วยนะครับ โอเค น่าจะรอดทุกคนครับยังไงก็รอด ต้องช่วยเพื่อนให้ได้ฮะจังหวะนี้ขอปั่นก่อน ตอนนี้เพื่อนเราโดนแขวนเป็นหนึ่ง แล้วก็เหลือผมที่ยังไม่โดนแขวนกับเฟิงมิงยังไม่โดนแขวนนะครับผมว่ายังไงก็รอดอ่ะถ้าช่วยกันปั่นอ่ะ เกมไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราคุมเกมอยู่ เรียบร้อยเพื่อนโดน เกมเริ่มตึงแล้วนะ ถ้าเขาเด็ดเจ็บอะ เรียบร้อย โอเคไป รอไปรอไป แต่ฆาตกรนี่ดีนะมันไม่เฝ้า เจอกูจนได้ พยายามใจเย็นๆนะครับเพราะว่ารอบนี้เราน่าจะโดนสตันไปทีนึง เฮ้ยเพื่อนไปช่วยดิ โอ้เพื่อนมึงไปปั่นนี่นะ ตึงนะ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  เฮ้ย ตึงนะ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  ตึงนะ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  ตึงนะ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 ตึงตึงนะสตันไปทีเดียวจังหวะนี้เอตามไหมครับเอ ก็มาดิครับเอ ตายแน่เอ ไปมันมีหลุมอยู่แถวนี้ใช่ไหม ที่แบบถ้ามันตีแล้วมันจะลงมันจะลงไปอ่ะ เฮ้ยขอโทษ อ้าว what the fuck man ทางนี้ไปได้ไหมไม่ได้โอ้โหตัน โอ้โหนิดเดียว ไม่เป็นไรครับสเต็ปเดียว แต่เพื่อนเราดีนะ เดี๋ยวผมจะวิ่งฉีกแล้วเพื่อน ถอยก่อนเพื่อนเอ๋ถอย โอ้ ผมโดดไปแล้วนะ มันข้ามไปแล้วมันไม่น่าจะโดนนะ เออโดนมีที่แทงหลังมีแทงหลัง ไอ้วิน มีแทงหลังผมลืมไปผมมีแทงหลัง โอเค จังหวะนี้ก็ตึงอยู่นะ <laughs> เหลือเครื่องเดียวเพื่อน สลับกันหน่อย เราต้องรอดสิ โอ้โห มันมีไม้ให้เล่นไหมเนี่ย โอเคไล่เพื่อนปะไล่เพื่อนปะโอเคไล่เพื่อน ถ้าไล่เพื่อนผมก็สบายใจแล้วผมจะไปหาหีบก่อน เพื่อนจุกหน่อยนะ เพื่อนจุกหน่อยเพื่อนจุกหน่อย จุกไปเรื่อยๆนะเพื่อน จุกให้ได้เครื่องนึงอ่ะ จุกให้ได้เครื่องนึงนะ เฮ้ยไม่เห็นนะไม่เห็นกูนะ หลบก่อน เฮ้ยจุกไปที่อื่นดิเพื่อนอย่าจุกมาทางนี้ ปั่นอยู่ปั่นอยู่ <laughs> จุกไปที่อื่น <laughs> ไม่เห็นกู ไม่ฉีกก่อนฉีกก่อนฉีกฉีก ฉีกฉีก หายไปในดง โอ้เพื่อนจุกไปที่อื่นดี ตึงเกิน ตอนนี้เกมมันตึงแล้วไง ตรงนี้มีไม้อยู่นะจำไว้2ไม้ตรงนี้ เล่นได้3ไม้ เพื่อนน่าจะมาจุกแถวนี้นะโอ้นี่เจอแล้ว เพื่อนจุกแถวนี้น่าจะรอดอะ รอดทุกคน โอเค อู้ ขอบคุณพระเจ้า ที่ประทานพรมาให้ <laughs> ยาก็คือพรดีๆนี่เอง เฮ้ยเพื่อนเจ็บไม่นะ เพื่อนอย่าเสียทรงตรงนี้ โอ้เรียบร้อยเพื่อนกูเสียทรงซะงั้นเลย ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยนะ พ่อหนุ่มรูปหล่อ ผมว่าจะไปเที่ยวทะเลแต่ดันมาเที่ยวในป่าเฉย เพื่อนหลุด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  เพื่อนหลุด เพื่อนหลุดผมไปเลย มาเล่นฝั่งนี้ได้นะครับนี่ฝั่งนี้จำไว้ฝั่งนี้เล่นได้ ถ้าโดนไล่ก็วิ่ง โอ้โหเพื่อนล้ม ท้ายกูก็ต้องไปช่วยเพื่อนอยู่ดีวะ ไม้เหลือเยอะนะเอาจริงๆไม้เหลือเยอะ ไอ้เหี้ยมันเจอกู สวยเพื่อน เกมตึงอ่ะ โอ้โหล้มอีกแล้ว โอเคผมจะอ้อม วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป อย่าวิ่งไล่ด้วยกันดิคะคนสวย เอ้ยนี่ไงตรงนี้เนี่ย คนสวยจุกนานๆแล้วไปจุกที่อื่นได้ไหมอะตรงนั้นอะมันไม่มีอะไรหรอกก็ไปจุกไกลๆ มันคุย Discord กันไม่ได้นะถ้าไปจุกแบบไกลๆนะ อ้าวไม่นะ มาดิได้หมดอ่ะมึงตายแน่แค่นั้นน่ะ มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ งง โอ้โห กูนึกว่ามันหล่นกูว่าหล่นเอง เฮ้ยห้องวีไม่ลงห้องวีด้วย เย็ดเคไม่ลงห้องวีด้วย ไม่ลงห้องวีด้วยเย็ดเค ยังไงกูก็โอ้โหจะหลุดอยู่แล้วไอสัตว์ โอ้ข้างล่างมีวะมันปั่นไปแล้วนานแล้ว เครื่องเดียวเครื่องสุดท้าย เพื่อนอยู่ไหนวะโอเคเพื่อน มาช่วยหน่อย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  มาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยเพื่อนมาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยโอ้โหมันอยู่ตรงนี้เอง เฮ้ยไม่เอาดิเพื่อน อย่าเฝ้าดิอย่าเฝ้าดิ ไม่เอาไม่เฝ้า โอ้โหเรียบร้อย ตายเร็วมาก โอ้เท่ที่ โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็มารีวิวชุดเดวิดคิงนะครับก็รีวิวชุดใหม่ของเขามาก็คือชุดแบบวิ่งทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าเรามาวิ่งในป่านะ แต่ก็สวยอยู่นะครับสวยอยู่ ก็คุ้มกับการซื้อนะครับมันเด่นดีนะโอเคนะผมก็เป็นไงบ้างครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมก็วันหลังก็จะมารีวิวชุดของตัวอื่นๆต่อนะครับเดี๋ยวเจอกัน part หน้านะจ๊ะ ที่หนึ่งซะด้วย